ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใจดีก็สิพามาตามแนวทางของ มิตรดงบังเนาะครับเนาะพี่น้องมิตรดงบังงวดที่แล้วก็ วิ่งหนึ่งหา หนึ่งกับห้ารองที่ศูนย์พี่น้องแต่ว่าตัวเขาตัวร่องพี่น้องนะครับเนาะ เอ่อเนี่ยครับ ของมิตรดงบังงวดที่แล้วนี่เป็นพยานหลักฐานอันเก่าพี่น้องถ้าบ่ดังก็เข้าไปเบิ่งในคลิป ย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมผลงานของมิตรดงบังงวดที่แล้วก็วิ่งกับเขางวดนี้ก็วิ่งเขาอันนี้เป็นงวดที่สองพี่น้อง อ่า มือวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกเป็นงวดที่สามเราเบิ่งแล้วจับคู่สิเข่าบ่พี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับนะเบิ่งเล่า ก็ติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆพี่น้อง นะครับ ก็จับแนวทางกันยังเข่ายังหลุดอยู่พี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งกับเข่ามาพี่น้องนะ นะครับกับเบิ่งพิจารณาเราไปนํพี่น้องนะครับงวดนี้เราก็ให้มาวิ่ง เช่นเคยเหมือนเดิมพี่น้องจับคู่ให้ สองคู่คือเก่าพี่น้อง ที่แกเคยจับแหละศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งนี่สิละ นะครับแกเคยจับให้จังใดก็จับจังสั่นนะพี่น้องนะ วิ่งบนวิ่งล่างพี่น้องล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลขวิ่งบ่แม่นวิ่งร่วมบนล่างเด้พี่น้อง วิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างไม่รวมนะครับเลขเราฟันธงให้ไม่รวมนะครับก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ มาเบิ่งมาชมผลงานของเรา อ่าว่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเราหายยังแน่ นะครับหนึ่ง อ่า มิยอ สองห้า หกหกพี่น้อง เนี่ยครับของมิตรดงบังนะพี่น้องเนาะ ว่าเราหาอย่างแน่อ่ะพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกัน นะครับมิตรดงบังมีอย่างไห้แน่ นะครับ เนี่ย เลขของมิตรดงบังนะครับวิ่งที่บนวิ่งบนคือบนนะพี่น้องของมิตรดงบังเนี่ย บนคือบนนะ วิ่ง บน วิ่งบน อ่าสอง สี่ พี่น้อง สองกับสี่ วิ่งบนของเราได้สองกับสี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ ของมิตรดงบังพี่น้อง จะเรียกเล่าคือว่าวิ่งบนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่างได้พี่น้องนะครับ เลขเล่านี่เด่นที่สองพี่น้อง เดี๋ยวสี่เด่นไหนฟังและนี่เป็นเลขติดเด่นที่สองพี่น้องเด่นสองนี่เป็นเลขติดนี่ อ่าสี่กับแปดนี่เราจับให้นะครับ เนี่ย เด่นที่สอง เด่นที่สอง นี่เลขติดนี่ เลขติด นี่พี่น้อง นะครับ อันนี้คือแนวทางของมิตรดงบังพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิอธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรให้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นะครับมิตรดงบัง จับคู่ให้พี่น้องบอหลายตัวพี่น้องนะครับเลขเราบอมีคำว่าหลายตัวเด้อ เลขเราจับแบบขาดขาดเลยพี่น้องเข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้อง เราก็ถือว่าเราสุดยอดอยู่หรอกจับคู่ให้พี่น้อง สอง สี่ พี่น้อง นะครับ สอง แปดพี่น้อง นะครับ เลขเล่า มีสอง คู่ เฉพาะบนนะครับผม สองคู่เฉพาะบนนะครับอันนี้มันเป็นเลขเด่นสองแต่แปดกับสี่เป็นตัวติดเป็นหลักสิบ นะครับเลขติดหลักสิบนะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับเลขของ มิตรดงบังนะพี่น้องเนาะ เลขเล่าก็สุดยอดดู ให้เป็นโตเป็นตนพี่น้อง เลขติด เอ่อเลขติดเนี่ย สี่กับแปดพี่น้องแต่ว่าตัวเด่นเป็นตัวสองหลักหน่วยอ่ะหน่วยสองหลักเลขติดหลักสิบคือสี่กับแปดพี่น้อง นี่แหละครับ เลขงวดนี้ ถามว่าพ่อใจดีอ่าสูสีกับสูตรพ่อใจดีครับผม เลขบนเนี่ยนะ สี่เอ่อสองสี่สองแปดนี่ครับสุดยอดครับเลขสองตัวนี้อันตรายพี่น้องนะครับเบิ่งกันไว้ดีๆกันแล้วกันนะครับนะเลขวันนี้นะครับ เลขวันนี้ สวยงาม มาเบิ่งเลขวิ่งล่างเราวิ่งล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง วิ่งล่างนะพี่น้องเนาะ วิ่งล่าง วิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่างมีอย่างแน่ของมิตรดงบังพี่น้องนะครับผม ของเราก็มี วิ่งสาม พี่น้อง ห้า แต่ว่าตัวใดสิเป็นตัวเด่นพี่น้องนะครับผม ตัวเด่นเพิ่น ก็ได้คำนวณออกไปเรียบร้อยได้สิพิจารณาพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงจับคู่ให้พี่น้อง จับคู่ มีตัวไหนบ้างนะพี่น้องเนาะจับคู่ให้ก็มี สามสามพี่น้อง นะครับ สามสาม สามสามแล้วก็สามห้าพี่น้อง นี่แหละครับเลขของมิตรดงบังเนาะพี่น้องเนาะโตที่เพิ่นเด่น อ่าเด่นล่างคือสามเด้อพี่น้อง เด่นล่าง นะครับ เขาบ่หลุด เลขเล่าก็น่าเชื่อถือเลขบ่หลายโตพี่น้องสองคู่สองหางบนสองล่างสองพี่น้องนะครับ เด่นตัวใดเด็ดตัวใด นะครับบอกเพิ่นให้เลยเด่นงวดนี้ล่างสามสาม อันนี้มันเป็นแค่แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่แหละครับเด่นหยังวันที่สองสี่งวดนี้ ของเรา ครับผม เด่นสองสี่บน ล่างสามสามพี่น้องนะครับ บนคู่ล่างฉีกพี่น้อง นะครับแนวทางของเราบนคู่ล่างฉีกงวดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จับตา ฝาก ไว้ให้คิด กับมิตรดงบังเนี่ยนะครับเด้อ อ่านะครับฝากไว้ให้คิดกับมิตรดงบังครับผมอ่าเรามีแนวทางดีๆนะครับเบิ่งสูตรเล่า นะครับถ้าผู้ใดบ่มีหลักหน่วยเอาของมิตรดงบังไปใส่ได้สี่กับแปดพี่น้องเออหลักสิบ หลักหน่วยสองพี่น้องนะครับ ของมิตรดงบังได้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเอา พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่แหละครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกพี่น้องมิตรดงบังโอ้ลงโลโก้ไว้แล้วกัน มิตร ดงบัง นี่ครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับชื่อเสียงเรียงนามของเรานะครับเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำเนี่ยเด้อครับเด้อเอาพี่น้อง เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกมิตรดงบังฝากไว้มาเป็นแนวทาง วิ่งบนสองเลขติดหลัก หน่วยสี่กับแปดเพื่อได้จับให้สองสี่กับสองแปดเด่นที่สองสี่พี่น้อง เลขล่างวิ่งห้าเออวิ่งสามกับห้าพี่น้องเด่นที่สามจับให้สองคูสามสามกับสามหาพี่น้องนี่แหละครับ แนวทางของมิตรดงบังเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนีแหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ